ใช่ป่ะ
น้องอยู่ในรถเปล่า
อยู่ในรถนั่นแหละ
บอกน้องจอดลงมาก่อน
ฝั่งไหนอ่ะ อยู่ฝั่งโน้นฝั่งไหน
ไม่เห็นครับไปครับขอโทษครับ
ฝั่งนี้ โอ้โห
จริงจริงไม่เห็นจริง
ลงมาเด็ก
เขาไม่ให้ยืนให้ยืนตรงนี้อ่ะ
เพราะมากๆเก่ง
ออกไปไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
ได้
โอ้ยแสนรักพอมาก
จริงเหรอ
กรี๊ดกรี๊ดซะเสียงดังเลย
ชอบจูบเยอะจัง เหมัน
น่ารักนะ
แม่เมาน่ารักน่ารัก
น่ารักชอบหมด
แม่เมาน่ารัก
น่ารักน่ารัก
เห็นไหม หอมจริงดิ
หอมจริง
ฮะ
หอมจริง
หอมจริง
ของจริงของจริง
เตรียมกันก่อนแล้วป่ะ
อยู่ในคลิปแล้ว
ไม่เทียมผม
เลยในวันนี้
รักรอบจริงเลย
เออ
รอบซ้อมไม่มีด้วย
โอ้ย
ก่อนหอมนี่บอกก่อนไหมหรือ
ไม่บอกไม่บอก
ไม่
สดสดสด
เดี๋ยวไม่
เดี๋ยวเขาด่า บอกก่อนเดี๋ยวเขาด่าเขาไม่ยอม
โอ้
แต่น่ารักอะน่ารัก
เออชอบมาก
น่ารักน่ารัก
เจ้าของยังชมเลยว่าตลกมากตอน
เออ
ปีหน้าได้มาอีกแน่
เจ้าของไหนเจ้าของงาน
ใช่ครับคนที่จัดอะเขาไปถ่ายรูปตอน
อ่า
พักไงเขาบอกว่าตลกดีน่ารักมาก
อืม ขำตอนพูดมากกว่าอีก นะ จริตได้ก็
ไปละเดี๋ยวทำธุระต่อเดี๋ยวไป
เหรอ
ได้
โอเค
ไปไหนอะ
ไปได้
จะพูดแล้วก็